โอ้โห เช้าวันใหม่ แสนวิวเลย
อู้อู้แสนสองมึงบ้าป่ะ
เราจะได้เป็นสปุกเอ่ออะไรนะยูทูบเบอร์เขาเขาพูดว่าอะไรนะยูทูบเบอร์ใช่ไหม
เออ
เราเป็น spooktuber
Spooktober ไอ้เหี้ย
พ่อหนุ่มรายการผีโอ๊ย กูว่านะจะมี เราไม่น่าสั่งมันมาเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ไอโชว์มือไวดีนะมันมันช็อตได้ไวเว้ย โดยเฉพาะช็อตมึงอ่ะ
เฮ้ย
อ่ากอดกอดยังอยู่ไม่โชว์
ยังอยู่ครับ
อ่า <laughs> ยืนเลยเดี๋ยวเอามาให้พี่ก็ได้เอาเอาเอาไอ้ตัวก่อนมาให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะทั้งชุบทั้งกอด
เออทุกคนช่วยด้วยผม ผมโดนช็อตจนผมเป็นหมันแล้วทุกคน ช่วยผมด้วย โอ๊ย สนุกมากไหมวะ ไอ้เหี้ย
โคตรมัน
ลอง Rescue Hook ไหมอ่ะตังเหลือยังไงก็ต้อง
ก็ดีนะ
เออลองสั่งมาเลยล่ะ
Young
ใช่
to the
เฮ้ย
เฮ้ย น่าสนใจ
Days I were young, I listened to the
กิมเข้า มาก่อนออกมาเปิดประตูเปิดประตู
กิมกิม
radio when they play my favorite song.
กิม กิมกิมเปิดประตูไอ้สัตว์เฮ้ย
When they play, I sing along. It make me smile.
เอ๊ะใช้ใช้ได้กี่ครั้งโชว์
Oh shit.
เฮ้ยดึงตัวเองไม่ได้เหรอดึงตัวเองไม่ได้ด้วยเหรอ
ว้าย เออ
ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปพวกมันโลก
เฮ้ยสไปเดอร์แมนเหรอ เฮ้ย
จิต ทุกคนมันโรคจิต
เฮ้ย
เฮ้ยคิมคิมคิม
มันอาจจะฆ่า
คิมสไป
คิมคิม
ผม
เดอร์แมนคิม
คิมลองมาเล่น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 
ลองดูลองดู
ทำไมทำไมกูลองมันเล่นฮะกูอัดไปแล้วสิบเปอร์เซ็นต์เอา
ของสนุกของสนุก
งัดอ่ะอ่ะ
ไปไหนของมันไอ้เหี้ย ใช่อ่ะ ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ
ถ้ามึงยิงเพื่อนนะถ้ามึงยิงเพื่อนเพื่อนจะมึงจะดึงช่วยเพื่อนไว้คิม
ใช่ถ้าเพื่อนติดใยหรือติดอะไรอ่ะเราสามารถดึงเพื่อนออกมาได้
โอ้ยเหี้ยมายัดแหม
เป็นไร เอาเอาเอาละฮะเขาจะเป็นสไปเดอร์แมนครับผม
หมดเลยเหี้ยเอาละทุกคนผมว่านะ เพราะว่าผมโยนอันนี้ทิ้งเลย อ๋อ
ไหนชาร์จมันชาร์จเท่าไหร่ชาร์จแบตเตอรี่
เอาไป ไป เราต้องไปถ่ายคลิปแสนวิวตอนนี้โอ้โหทุกคนรออยู่เราลงคลิปทุกวันเสาร์นะทุกคน
โอ้ย
เอาละทุกคนตอนนี้เราได้สถานที่ใหม่อะที่เหมือนจะเป็นร้านอาหารอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยร้านอาหารเหรอ
ค่อนข้างเจ๋งเลยล่ะ
ร้านอาหารบริเวณเลย
ไปละ เราต้องเดินนะ เขาให้เราเดินเอานี่มันนี่มันกระเดือ
ไม่ใช่ดิ
อืมไม่ไม่ไม่
เฮ้ย flare
flare flare
เนี่ยแต่
ผมไม่มีที่เก็บครับ
เก็บไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ขากลับ
ฮะทำไมเก็บไม่ได้
คิมคิมพี่มือเต็มมือเต็มคิมเก็บไปเลย
ของพื้นที่เขาเต็ม
โอเคแล้วค่อยเอากลับบ้าน
เอาละทุกคน เอาไว้โยน เป็น
มันเป็นเรือเนี่ย
เอาละทุกคนผมว่าเราอาจจะต้องลงไปทางนี้
สภาพนี้มันเรือเนี่ยปะ อะไรเลย
โอ้เราต้องลงไปทางนี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่นะ
ดูเหมือนจะไม่ดีลงไปน่าจะขาหักตายเฮ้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 ยอย่าอย่า
โชว์
เฮีย
โชว์แม่งเดินเบียดเลย เฮ้ย โชว์โชว์ไอ้คิมไปนู่นเหรอ
คนผมจะทางไปต่อแล้วล่ะ มันมีแต่ห้องเต็มไปหมดเลยต้องมี jump scare เข้ามาแน่ๆเลยอ่ะ
มันเหมือนห้องเขาวงกตเฉยๆอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย เฮ้ย แล้วประเด็นคือหลงแล้วไง
มึงหลงได้ยังไงเนี่ย
อ๋อโอเคทุกคนผมก็กลับออกมาอยู่ข้างนอก
อ่ะ
ช่วยด้วย
อันนี้โชว์
ไม่ใช่มันไม่ใช่เราหลงแล้วเรียบร้อยบรู
ทางนี้คิมทางนี้ทางนี้ทางนี้มันนี้มันนี้ทางนี้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังหลง
มาทางนี้ ทางนี้
เราหลงอ้าวเฮียเจอแล้ว
กูจำได้นะ
โอเค แล้วเราต้องไปทางไหนต้องลงทางนั้นเหรอ
เอ่ออาจจะอาจจะเดินเดินแต่ละชั้นเราสำรวจชั้นนี้แล้วเราเหลืออยู่พวกห้องพวกนี้ฮะ
แล้วนี่ไงนี่ไงห้อง
มาโชว์มา
ไฟเดี๋ยวทุกคนเราเจอผีที่ไม่ชอบไฟอ้าวเฮียเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
ตายมึงตาย มึงตายมึงตายมึงตายตายเฮียตาย นั่นตาย มันตายตายคู่เลยทุกคน เออ เออทุกคนมันตายรอบสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ผมไม่เกี่ยวกับพี่อ่ะผมปิดไฟให้ก็ได้ เฮ้ย ผมกำลังจะตายทุกคนช่วยผมด้วย คน
โอเค
ทุกคนครับ ผมกำลังจะตายทุกคนเห็นไหมทุกเห็นมันอยู่ข้างหลังผม เห็นไหมครับทุกคนเห็นแต่หน้าผมอ้าวเหี้ยฟิล์มหมดไปละ
โอเคคิมฮิวเลือดเลือดเลือดขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
เต็มละ
โอเคโชว์โชว์โชว์มา
ส่วนฟิล์มหมด
เดินเดินไม่ได้เลยครับถ้าไม่ส่องไฟใส่มัน เกิดอะไรขึ้น
โอเค ไปละ ทุกคนมันดึงผมกลับมา
<laughs>
ปล่อยกู Leave me alone They I were young I listen to the radio
นี่ก็เล็งเล็งเล็งแม่นซะด้วย
when they play my
กอดไว้เลยกอดไว้เลย
favorite song โอ้ย มึงให้ของผิดคนตะมีกโอ้
Get down get down นั่งลงนี่คือการ
ย
จับกุม
ไอ้เหี้ยนี่เหยียดคนดำทุกคนดูหน้ามันไว้ ไอ้สองคนนี้มันขี้เหยียด
ใช่เลย
อยู่ตรงนี้นานไม่ได้อยู่ตรงนี้นานไม่ได้
หน้าทิ่มเลยโจ มามามาเราจะได้เราจะได้เห็นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอรอโชว์มาก่อน
เริ่มเลย ทุกคนช่วยผมด้วย
อัพโหลดเลย
ผมอยู่กับโลกจีนสองคน ที่กำลังจะซื้อไม้อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
<laughs> นี่
มันจะเอามาช็อตผมล่ะ ทุกคนตอนนี้เราได้สถานที่ใหม่อะที่เหมือนจะเป็นร้านอาหารน่ะ
เฮ้ย
ค่อนข้างเจ๋งเลยล่ะ
เฮ้ยร้านอาหารเหรอ
ทุกคนสถานที่นี้มันจะมีไฟแปลกๆอ่ะมันเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลบ้า
เฮ้ยคิมเห็นไฟแปลกๆว่ะทำไมพี่ไม่เห็น
แน่ๆเลยทุกคนจริงดูสิดูจากบรรยากาศแล้วมันดูน่ากลัวมากเลย
มันเป็นเรือ
คนผมว่าเราอาจจะต้องลงไปทางนี้
สภาพนี้มันเรือ อีนี่ถ่ายอะไร
โอ้เราต้องลงไปทางนี้จริงๆเหรอ
มันถ่ายสเปซสปาได้จริงไม่ใช่นะ
ดูเหมือนจะไม่ดีอะลงไปน่าจะขาหักตายเฮ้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 ยอย่าอย่า
อันนี้อันนี้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังหลง
ทางนี้ ทางนี้
เราหลงอ้าวเฮียเจอแล้ว ตรงนี้นะทุกคน
มาโชว์มา
โอ้มันมีรถอัน
เดี๋ยวตากล้องมันไปเดิน
นี่คือรถ
เดินตายก่อนเราอีกเดี๋ยวเราช่วยมันไม่ทัน
นี่คือรถนะทุกคนนี่คือสิ่งที่เรียกว่ารถในยุคนั้นนะนะ
คนดูคนดูหาย
ทุกคนเราเจอผีที่ไม่ชอบไฟอ้าวเฮีย
โชว์ดึงเลยเหรอ
เฮียแล้ว ตายมึงตาย
เหี้ยแล้ว
มึงตายมึงตายมึงตายตายเฮียตาย นั่นตาย มันตายตายคู่เลยทุกคน เออ เออทุกคนมันตายรอบสองเฮ้ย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 ไม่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 ผมไม่เกี่ยวครับ ผมกำลังจะตายทุกคนช่วยผมด้วย ทุกคน
โอเค
ทุกคนครับ ผมกำลังจะตายทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นมันอยู่ข้างหลังผม เห็นไหมครับทุกคน
ไอ้เหี้ยนี่เป็นถ่ายอะไรมั่วจริงมั้ย
ถ่ายแล้วมั่วซั่วชิบหายเลย
เออเออ
มันมีอะไรน่ากลัววะไอ้เหี้ย
เห็นเห็นเห็นคนนอนไหมโชว์ ทำหมันสดมันดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหี้ยเมื่อกี้นี่กูกลัวแล้วนะกูนอนบนนี้เลย นี่นอนมั่วเลยนอนแม่งทุกเตียงไปเลยทุกเตียงจะได้ไปกินกู
โอ้โหจอดมันนี้กดดี
นี่ นี่
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง
ไอ้เหี้ยเปลือกยิบหายเลยสัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรเราชาร์จแบตได้
แล้วตัวกูบัก
อ่าดึงดึงมาออกมา อ่ะกลับมายัง ไปไป
ถึงนอนเตียงกูอีก
อ้าวขอโทษขอโทษขอโทษ
อีไม่นอนแล้วไอ้เหี้ยแต่ต้องรีบนอนก่อน
ดูดูแต่มึงมึงไม่ตัดออกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่อ๋อตัดออกอากาศไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวกูตัดออกอากาศให้
กูเผาบ้านนะไอ้เหี้ยกูเผาบ้านนะไอ้สัตว์ อย่าเข้ามา กูมีไฟ ถ้ากูกดลงเลยมันจะเป็นยังไงวะ
โอคิวโทอ่ะไหนลองดูสิแล้วกดกดอะไรเต้นอ๋อกดตัวทีกดตัวทีโชว์โชว์กดตัวทีได้ไหมฮะ
ลองดิ ลองเลย
มันได้แค่คนเดียว
ดีอ่ะ
โนแย่จัง
ต้องต้องมันต้องมีอีโมดก่อนนะจะมี
มันลงมอดเพิ่มได้มึงรู้เปล่า
อะไร
ใช่โดยเราไม่ต้องซื้ออีโมมึงหยุดอยู่ตรงนั้นนี่
<laughs> กดค้างเหรอเฮ้ยกดค้างได้เหรอ
ทุกคน ดูคนโรคจิตตรงนั้นสิ มันจะช็อตทุกคน ไปเลยเฮียถ่ายเสียฟรีไปห้าเปอร์เซ็นต์
ไปไปไปชาร์จก่อนชาร์จก่อน ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน
โดดเลย
ยี่ เออชาร์จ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 แบตก่อนเดี๋ยว
มึงให้ของผิดคนแล้วตรงนี้
กูกูแต่ทำไมกูรู้สึกว่าคือให้ของถูกคนแล้ววะไอ้เหี้ย
มึงให้ของผิดคนเลยเฮียกูไปแล้วกูโดดเลย
ทำไมกูรู้สึก
อย่าเข้ามา
มา
อย่าเข้ามา
ไปเร็วขึ้นยานมา
อย่าเข้ามาเฮียหากูไม่เจอหรอก
ดึงมันกลับมาดิ
เฮ้ย
อ๋อมัน
มึงหลบเฮียอะไร ไอ้ควายเอ้ย
อ๋อมันกลับมาพร้อมกล้อง ก็ยังดีก็ยังดี เย้
กูไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะ
ปัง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 
จริงถ่ายกันตรงนี้ก็พอแล้วน่ากลัวมากเลยพวกมึงสองตัวไอ้เหี้ย ข่วย
ไอ้เหี้ย
แม้เธอไม่ต้องการ
กู setting เสียงมันหน่อยก่อน
ฉัน เลย สักนิดเดียว
กู setting เสียงมันหน่อยก่อน
ละไว้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ไอ้เหี้ย
ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว
อ่ะตอนที่มีมีบอลนะคิมนะ
กับการที่มึงอะคือมอนตัวที่หนึ่ง เอ้านี่มันกระเดวละทุกคนไปละ เอานี่ไงทางไปต่อน้องๆ
ไหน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  โอ้ใช่จริงด้วย
เราจะลงไป
ต้องลงฮะ
แต่เราจะขึ้นมายังไงนั่นคือประเด็น
น่าจะ โอ้เออว่ะ
อ่า why not
นั่นนะ
น่าน่าจะ high highway to die โอ้ย
โอ้นั่นมันตัวอะไร
เฮ้ย เสียงอะไร
ประตูเปิดประตูเปิดประตู
มีตัวมา แล้วมีตัวมา
ทุกคนตอนนี้พวกผมก็ลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนมีตัวอะไรลงมาไม่รู้ประตูมันเปิดตลอดเวลา เชี่ย มึงนึกถึงทางกลับกันด้วยเนี่ยเฮียก็ฮุกที่มึงเอาไว้ดึงกูเล่นไง ไอ้เฮียนี่ไงทางลง
เฮ้ยทางนี้มีทางลง
โอ้โหไปเลย แล้วทุกคนที่นี่มันเหมือนไว้ทำอะไรสักอย่างอ่ะมันดูเก่าแล้วนั่นอะไรนั่นลูกสูบ เอาเราเปิดประตูมีอะไรน่ากลัวหรือยัง
เช็คหน้าเช็คหลัง
โอ้ทางนี้มีประตูไปต่อละ ดูน่ากลัวจังวะ เอ้เรามันลึกมากเลยนั่นเนี่ยเอ้ยเสียงอะไร โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ้าวทำไมเป็นไร
หลอนหมดแล้ว
นี่ก็ขี้กลัวจังเลย
มัน ของของคนเก่าที่เขาทิ้งไว้อะราคาตั้งร้อยเหรียญอะ
เฮ้ยของดี
ชิบหาย
เออ อ๋อ
ชิบชิบหายแล้วเขารู้กันหมดแล้วเฮียว่าเรา fake news เอาละครับ
<laughs>
ไอ้สัตว์รำคาญ
ไอ้นี่เขาวงกตอ่ะ <laughs> ทางไหนทางขึ้นวะ
นี่เหมือนจะไม่ใช่ร้านอาหารอีกแล้วนะครับ
นั่นสิ
ร้านอาหารบ้านเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่มันมันไม่ใช่ร้านอาหารคิมมันเป็นเรือมันเป็นเรือ มันเหมือน
โอ้ทุกคน
เหมือนซากเรือครับ
ข้างบนคือ รู้ไหมเราเดินลงไปข้างล่างอีกรอบนึงจะเป็นอะไรไปวะ
Why not
ข้างล่างเหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ย ไอ้คิมคิมคิมนั่นนั่นหลังหลัง
มีอะไร โอ้สวัสดีครับพี่พี่เป็นใครพี่เป็นคนดำหรือเปล่า โอ้โห พี่เขานิ่งไปละ
Take down take down Oh shit
ไอ้เหี้ยโอ้เชิตทุกคนไหนผมรับรับความแรงเองย่า โอ้โหผมถอยช็อตนี่โอ้โห เฮ้ยข้างบนมีอะไรหวัดดีพี่ไก่จิน พี่ไก่จินจะมาเดินผม
มันโดนช็อตทุกตัวเลยเหี้ย
ไอ้โง่ แล้วมันถ่ายได้นานขึ้นนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
เจ๋งแจ๋ว
แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ
นี่ไงทางนี้ก็ทางออกก็เหรอ
เออแต่ฟิล์มเหลือตั้งสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอ้ยเขาจะไปกอดหอยละยังยังยัง แซ่บ แซ่บมากเลยทุกคน
หิวสวนเลย
โอ้ไก่จิโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ย
วิธีซ่อมนะทุกคนวิธี
โอ้ยหิวสวนเลยหิวสวนเลย
ซ่อม โอ้โหทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ไก่จิโอ้
ประเด็นคือโอ้ไก่กินดูดเงินกับกระเป๋าตังค์เขาไปแล้วอ่ะ
อยู่
โชว์เลือดรถไหม
เนี่ย
รถครับรถรถ
โอ้ได้เวลากอดเกย์ โอเคฟิล์มหมดแล้วตายละ เฮ้ยเอาล่ะทุกคนทีนี้กูต้องเอาตัวรอดจากไอ้สองตัวนี้ที่มันอยู่ในแท่นชาร์จที่พร้อมช็อตกูทุกเมื่อไอ้เหี้ย
อ่าไหน มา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 
เออทุกคน
เฮ้ยกดค้างเลย
ดูคนโรคจิตตรงนั้นสิ มันจะช็อตทุกคน ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
<laughs> ไม่มันร้องไม่หยุด
ทุกคนตอนนี้พวกผมก็ลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนมีตัวอะไรลงมาไม่รู้ประตูมันเปิดตลอดเวลา เชี่ยที่นี่มันดูน่ากลัว so scary แล้วทุกคนที่นี่มันเหมือนไว้ทำอะไรสักอย่างอ่ะมันดูเก่าแล้วนั่นอะไรนั่นลูกสูบ ตั้งร้อยเหรียญอ่ะ โอ้สวัสดีครับพี่พี่เป็นใครพี่เป็นคนดำหรือเปล่า โอ้โห พี่เขานิ่งไปละ Take down take down ไอ้เหี้ย
โอ้ชิต
ผมรับรับความแรงนี่เองย่า โอ้โหผมถอยถอดนี่โอ้โห เฮ้ยข้างบนนี่อะไรหวัดดีพี่ไก่จิน พี่ไก่จินจะมาเดินผม
มันโดนช็อตทุกตัวเลยเหี้ย่
ไอ้โง
รถเราเดี๋ยวเราไปวนกัน
เอ้ยดูเขาจะไปกอด
เอ้ยโช
เขาจะไปกอด
เอ้ยโชว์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 ไปโดนได้ไหมเดี๋ยวพี่ฮิวให้
หอย เอ้ยเขาจะไปกอดหอยล่ะยำยำยำ แซ่บ
เฮ้ยเอ้ย
แซ่บมากเลยทุกคน เขากำลังแซ่บ
ฮิวสวนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเด้งเด้งดีกว่าเด้งว่ะ
โอ้ไก่
โอ้โอ้
อ้าว
threesome ทุกคนนี่คือ threesome
โอ้ย โอ้ยฮิวสวนเลยฮิวสวนเลย
เฮ้ยจะเด้งจะเด้งสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ทำอะไรกันน่ะ ประเด็นคือโอ้ไกจินดูเงินจากกระเป๋าตังค์เขาไปแล้วอ่ะ
โชว์เลื่อนรถไหม
เนี่ย
รถครับรถรถ
โอ้ได้เวลากอดเกย์
ครับ
เฮ้ย
กอดเกย์
ไอ้เหี้ยแต่
เฮียแล้ววันสุดท้ายจะทำยังไงได้เจ็ดหมื่นวิวอะเราต้องลงไปข้างล่างแบบเดินลึกๆเลยอะดูทรงแล้วอะ
ใช่ อ่ะ
มึงลองดูสิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์มา เฮ้ยสปอนเซอร์ใช่ไหม
ใช่อ๋อพี่พี่กดรับ quest เมื่อกี้มันเลยเด้ง
นี่คือ Energy Boost นะครับไม่ใช่ Energy Boost
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่เอาไฟฉายเก็บไว้เว้ยเดี๋ยวพี่จะถือไปด้วยเลย
เฟด เฟดกู เฮ้ยแค่นี้กูนอนครบทุกเตียงแล้วอืม
ไอ้เด็กขี้นี่
จู จู เฮ้ยกลัวมันหยิบไม้ช็อตละ อย่านะ
<laughs>
เปลืองนี่เฮียนี่
มันมันไม่เปลืองหรอกกูชาร์จแบตกันได้ รู้เปล่าว่ากูชาร์จแบตกันได้
เออทุกคนดู ทุกคนดูกูต้องอยู่ในการบ้านโลกจิตสองตัว
อืม
เดี๋ยวสักวันจะต่อยตูดมึง
เฮ้ยโอ้
เฮีย
ย
ไปวันนี้ต้องได้เจ็ดหมื่นวิวอย่างเช่นการไปเจอไททันนะนะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มีสปอนเซอร์เข้ามานะ มันเป็นน้ำ Energy Boost เออเฟสกูทุกคนเฟสกูนะเอาเฟสกูกิฟอยู่วิ่งไปอะไรเฮีย
ได้แล้ว <laughs> ใช่แล้ว <laughs> สิ่งที่เขาต้องการคือเอ่อเราโดน damage ครับ ทั้งทั้ง เกม
Energy Boost อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเรามาโผล่ในนี้เลย
ลงลงตรงนี้เลย เฮ้ยแสดงว่าเราลงลึกได้ละ เรายังไม่เจอ เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจอผี
ทุกคนเสียงอะไร
เฮ้ยเราจะเจอตัวพิเศษเว้ย
ไม่รู้ดูน่ากลัวมากเลย
เราเจอตัวพิเศษตัวพิเศษตัวพิเศษถ้าถ้าเราเดินเจอมันนะ
เชี่ย นั่นคือ นั่นคือพัดลม ว่าเราต้องลงมาข้างล่าง เนี่ยมาตรงนี้แล้วเจอคือตรงไหนอะ
เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ
นั่นแหละ
ผมเห็น
มัน มันอยู่ข้างล่างนี้ปะ
ต่อ
ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ
ไม่เดินมาแล้วเจออะ
ไหนครับโชว์
ทางนี้ครับ
ครับ
ไหน เฮียตัวกูดุ้งโหยงเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยใช่ใช่
ทางนี้
ในคลิป
ใช่กระพริบเริ่มกระพริบละเริ่มกระพริบละ
ทางนี้ทางนี้
ทุกคนนี่มันเรื่องสยองขวัญที่สุด อยู่ๆไฟก็กระพริบ แล้วนั่นก็คือกระดูก คน เหี้ยเสียงหลอนมากเลยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเอ้ย อะไร
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรตัวอะไร
โอ้คนมันโผล่มาแล้วมันโผล่อะไร โอ้ยสี่คนมีไม้ช็อตเข้าไปแล้วตายแล้วด้วยเหี้ยไททันมันไททัน ไททัน เหี้ยนี่มันไททันครับทุกคนเฮ้ยเหี้ยไททันไอ้สัส
โชว์เก็บของกันเก็บของกัน
คนมันดูน่ากลัวมากมันคือไททัน ไททัน
โชว์โชว์มาฮิวก่อนมันมันมันขึ้นมาไม่ได้หรอกโชว์มาฮิวก่อน ดึงดึงขึ้นมาได้ไหม เอาอยู่ข้างในนะโอเคหนึ่ง ดึงขึ้นมาไอ้ตากล้องเวนไปเก็บไปเก็บกล้องได้ไหมเนี่ย ไอ้เฮียแล้วไม่ดับด้วยไอ้เฮียพอตายแล้ว เปิดเปิดเปิดไมค์ดีๆเลยเปิดไมค์ดีๆเลย
ไอโชว์เล็งกล้องดีๆนั่นมันไททัน ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออไอโชว์ชิบหายแล้วมึง
คิมคิมมานี่ มามามาพี่รออยู่พี่รออยู่
มึงต้องปีน มึงต้องปีนโชว์ ดึงขึ้นได้อีกนะแม่หมดแล้วนี่ใช้ได้สามรอบเองเนี่ย
คิม คิมมานี่
กูติดบั๊กอยู่
เออเดินมา
โอเคกวงมาได้ละ
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน
เฮ้ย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  ไอโชว์ตายยัง ว่าเราต้องวิ่งลงไปเอาของอ่ะโชว์โยนกล้องขึ้นมา มึงตายนะเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยปล่อย
โอเคโชว์ช่วยละ
ปล่อยปล่อยกู โอ้ย
เอาแล้วมันไปโดนอยู่ด้านบน
โอ้ยโอ้ยไททันอยู่ข้างบนอีกโอ้ย
เอา ปล่อยไอโชว์ลงมา โอ้ยโอ้ยเจ็บนี่ว่ะเจ็บนี่ว่ะกูเจ็บนี่ว่ะ ไปหายคลิป
หาทางกลับไปเลยกูตายแล้วกูตายแล้วไม่ต้องชุบหาทางกลับยานเลย เฮียโดนแล้วเอ้ยไททันมาไฟกระพริบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เราต้องขึ้นไปยานเราอยู่ข้างบนน่ะ
นั่นแหละหาทางขึ้นอยู่
ไอ้เฮีย
ตัวเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย โอ้ยตัวจับอีกแล้ว ซิกแซกซอกแซกซิกแซกอืม
อืมตามนั้นแหละ
เป็นไรโชว์
ไอ้มิกอยู่ไหนอะ
ไอโชว์ตายเหรอ
ยังยังกูไม่ไม่ไม่กูบัก
วิ่ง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 
เหรอ
เฮ้ย
มีปืน
ปืน
มีปืน
ไม่มันเป็นไอ้ฮุกฮุกดึงอ่ะหนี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  แบตแบตหมดยังฟิล์มหมดยัง
ห้าหรือสิบห้า
โอ้โหช็อตเมื่อกี้น่าจะเจ๋งอยู่แหละ
ก็กดอัดไปนิดนึงอะ
พี่ขึ้นมาแล้ว พี่ขึ้นมาได้แล้วพี่ขึ้นมาได้
มึงโชว์ถ้าถึงยานก็ออกยานไปก่อนเลย
โอ้ไกจินมาหากูแล้ว
มึงแม่งวน
ชุบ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 ไก่จินไก่จินกี่ตัว นั่นโชว์
เฮ้ยตะมิกเมื่อกี้ไททันโผล่หลังมึง โชว์ยานอยู่ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนอย่าลืม นั่นศพกูโชว์ไททัน โชว์ไททันวิ่งวนวิ่งวน มันยังไม่ alert มันยังไม่ alert มันยังไม่ alert โชว์ใจเย็นใจเย็น ทิ้งตะมิกเลยเอ้ยตะมิกมาถึงแล้วโชว์รอตะมิกปิดประตูรอตะมิก
นะครับ
แล้วชุบกูทำไมเรา ทางนี้ตะมิกโอ๊ย ไอ้โชว์กลับไป ตะมิกตายหาไปแล้ว
ไอตัวดูดแม่งจับไว้
มันไปอ่ะ
ไอ้มึงมึงปิดประตูก่อนมึงปิดประตูก่อนโชว์ปิดประตูก่อน
ปิดปิดเลย ปิดเลยปิดเลยไปเลยอย่างอย่างน้อยเราได้ภาพเลยภาพเลยภาพไม่ไม่เสียหาย
ไม่ไม่ไม่เสียหาย
ไม่ไม่ไม่เสียหาย
มึงจะชุบกูทำไมมึงแค่เดินขึ้นไปมึงก็รอดเลย
กูทำไมกูทำไมมึงเดินขึ้นเดินมึงก็รอดเลย
ชุบกูชุบกูมาตายทำไม
ชุบกูมาตายทำไม
คุณต้องการคนล่อตีนไง
ก็รู้อยู่ ไอ้เหี้ย เอากล้องไปอัพโหลดไอ้เหี้ยเสียไม้ไม่ไม้ช็อตกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือเปล่าวะ ชิบหายแล้วเก็บมาหมดเลย
มัน
มันมัน
จะสนุกขนาดไหนกันเชียววะเชียววะ
มันมันจะสนุกขนาดไหนกัน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มีสปอนเซอร์เข้ามานะ มันเป็นน้ำ Energy Boost เฟสกูทุกคนเฟสกูนะ
เรา ใช่แล้ว
เฟสกูกิฟอยู่วิ่ง
เขา เฮ้ยเฮ้ยช่องเฮ้ยเจะผี
โอ้วิว
ทุกคน
วิวดีดเหมือนกันนั่นน่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ยเราจะเจอตัวพิเศษเว้ย
ไม่รู้ดูน่ากลัวมากเลย
มีแทรกมีแทรกอันนี้
เราเจอตัวพิเศษตัวพิเศษตัวพิเศษถ้า
มี
นั่นคือ
ถ้าเราเดินเจอมันนะ
แทรกสปอนเซอร์ตลอดคลิปครับผม
นั่นคือพัดลม
ดู
ทุกคนนี่มันเรื่องสยองขวัญที่สุด
มันอ่านอะไรสาระใช่ไหม
เออจริงไอ้กิมมันอัดมั่วเลยไอ้
อยู่ๆไฟก็กระพริบ แล้วนั่นก็คือกระดูก
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ถึงเพราะมันอัดทิ้งเนี่ยแหละ
เฮิน เหี้ยมันดูน่ากลัวมากเลยอะจริง
หายไปแล้ว
เมื่อกี้พวกผมถ่ายไม่ทันนะ โย่ทุกคนมันโผล่มาแล้วนะมันตัวอะไร โอ้มันตีคนมีไม้ช็อตกูไปแล้วเอาตายแล้วด้วยเฮียไททันนี่มันไททัน ไททัน เฮียนี่มันไททันครับทุกคนเฮ้ยเฮียไททันในสัตว์น่ากลัวมากเลยทุกคน ทุกคนมาดูน่ากลัวมากมันคือไททัน ไททันเก็บ
โชว์มามาไม่ได้หรอกโชว์มาอยู่ก่อน
นิ่งๆเลย
เอาแล้วมันไปโดนอยู่ด้านบน
เฮ้ยพอตายแล้ววิวเลยมึงเห็นป่ะไอ้ไอ้
เอา ปล่อยไอ้เออ
ไอ้ไอ้ตาย
ไอ้คิมปิดปิดในนี้เลยปิดในนี้เลย
ตายแล้วแต่ วิ่ง
เฮ้ย
พอกูตาย
วะ
เฮ้ย
พอกูตายไม่ไม่พุ่งเลย
เฮ้ยโชว์มึงเจอตัวฮุกว่ะ เชี่ยเจ็ดหมื่นแปด
เอาละครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำยอดได้
ถึงยอดเฉย
yes
ถึงยอด ถึงยอดนอกเนื่องจากกูตาย
เฮ้ยโชว์เก่งมากโชว์เจอตัวที่หายากดีเอ้ยฉลองช็อตไอคิมหนึ่งทีดิ <laughs> หน้าทิมเลยจ้ะ เอ้ยก่อนปิดโชว์ทำหมันดิ
แบตหมดแบตหมดไม่ใช่กัน
เอาแบบ ไม่ชาร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจะไม่ผมใช้ไว vibrator แป๊บนึงนะ
<laughs> Vibrator ด้วยนะไอ้เหี้ย
ตรงนี้
ฮะอะไรอะไร
ดูนี่นะน้อง ไม่ได้แดกกู
<laughs> มันหนีไปโจมันหนีไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันออกเกมไปเลยเว้ยไอ้เหี้ย